นี่ครับเห็นไหม อ่าเปิดได้สองตอนนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ท็อปสุดแล้วนะครับ Ford Everest นะถึงเขาจะเป็นแบรนด์รองนะครับแต่ออปชั่นของเขาทำมาได้ครบครันแน่นอนนะครับตรงนี้อ่ะ ไปดูกันเลยนี่ฮะผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนเลือกซื้อ รถสวยพร้อมจะเป็นของคุณนะครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ตบิ๊กคาร์ครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด วันนี้นะครับผมมีรถมานำเสนอนะเป็น Ford Everest สองจุดสอง Titanium Plus สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเจ็ด สีดำนะครับคันนี้ผมมาขายในราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่า เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างเริ่มต้นจากด้านหน้าครับด้านหน้าจะเป็นไฟใหญ่นะโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มี Daytime Running มาให้ตรงนี้กระจังหน้าของโฉมนี้ครับจะเป็นโครเมียมนะครับท่านผู้ชมนะด้านหน้าของเขาก็จะมี park sensor มาให้นะครับตรงนี้ park sensor มาให้เลยตรงนี้ผมบอกเลยว่าครบครบนะครับนะ park sensor นี่ไฟตัดหมอกสวยๆชุดแต่งในกันชนหน้ามีมาให้นะครับท่านผู้ชมเราไปดูด้านข้างกันด้านข้างเนี่ยจะมาด้วยล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับนี่ครับล้อแม็กขอบยี่สิบอันนี้เป็นล้อ standard นะครับล้อ standard เลยจะมาด้วยขนาดยางนะครับสองหกห้านะครับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบยางเป็นยางปีสองพันยี่สิบสองนะครับท่านผู้ชมนะนี่มา ยางเป็นยางปีสองพันยี่สิบสองดอกนี้เหลือลึกๆนะครับช่วงล่างนี่ครับผมบอกเลยว่าดีมากนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะด้านข้างของเอเวอเรสต์ก็จะมีบันไดข้างมาให้นะครับนี่มาบันไดข้างราวหลังคานะครับมีมาให้นะครับฝาครอบกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับตรงนี้ไฟเลี้ยวนะกระจกมองข้างก็มีให้มาครับตรงนี้ครับแล้วตรงนี้ตรงบังโคลนหน้านะครับก็จะมีโครเมียมนี่พร้อมกับโลโก้บอกว่า สองจุดสอง ครับตรงนี้เป็นหก speed นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะมือเปิดนะครับเป็นมือเปิดโครเมียมทั้งสี่อันเลยคิ้วที่น้ำตัวน่องเป็นยางพลาสติกสีดำนะครับตรงนี้อ่ะ เรามาดูโครงสร้างกันเลยโครงสร้างแผงประตูแผงประตูนี่เป็นแผงประตูเดิมแน่นอนนะครับประตูก็เป็นประตูเดิมนะครับท่านผู้ชมนะนี่มาดูโครงสร้างตรงนี้อ่าพิเศษเลยนี่ผมให้ดูนี่ไหมเป็นองค์เป็นอาร์คเดิมทุกจุดนะครับเห็นไหมตรงนี้ไม่มีการต่อเป็นอาร์คใหม่นะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถมือหนึ่งนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับท่านผู้ชมนะซอกต่างๆนี่เป็นซอกเดิมนะครับไม่มีการขันน็อตนะครับตรงนี้อ่ะ นี่เห็นไหมแผงประตูนี่ก็สวยกริบเลยนะครับประตูเดิมแน่นอนนะครับรถเดิมทุกจุดเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเป็นองค์เป็นอาร์คนี่เดิมทุกจุดนะครับรุ่นไปนิสดุดนะครับอ่ะตรงนี้แล้วก็ระบบเบรกก็เป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อนะครับมีมาให้หมดนะครับนี่ฮะ ล้อนี่สวยๆนะไม่มีรอยเบียดแน่นอนนะครับ ตรงนี้อ่ะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ รีบๆเลยนะครับรีบจับจองราคาหมวกเลยว่า เป็นรถปีใหม่แล้วราคาที่จับต้องได้ไม่แรงนะครับตรงนั้นด้านท้ายก็มีสปอยเลอร์นะไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะครับก้านปัดน้ำฝนหลังนะครับอ่าคิ้วนะครับค่ายฝาท้ายเอเวอเรสต์นะครับเป็นโครเมียมเนาะนี่ครับโลโก้ Titanium Plus นะครับตรงนี้มาตรงนี้ฮะเห็นไหมฝาท้ายของเขาเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้เห็นไหม อ่าฮะฝาท้ายไฟฟ้าแล้วไม่พอนะครับเบาะต่างๆนี่ก็พับไฟฟ้าเอาขึ้นมานี่เป็นไฟฟ้านะครับเอาลงก็เป็นไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมตรงนี้เห็นไหมแล้วก็นะครับเอ้รถเดิมเนี่ยดูที่หัวน็อตนะครับหัวน็อตนี่ครับไม่มีขยับแน่นอนนะครับไม่มีขยับแน่นอนตรงนี้เห็นไหมตัวนี้ที่ผมบอกไปว่าเป็นเบาะไฟฟ้าหลังนะครับนี่ฮะกดเลยครับ มันก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชมนะอ่า บอกเลยว่า Ford Everest นะถึงเขาจะเป็นแบรนด์รองนะครับแต่ออปชั่นของเขาทำมาได้ครบครันแน่นอนนะครับตรงนี้อ่ะ ไปดูกันเลยนี่ฮะ เรามาดูด้านซ้ายกันต่อครับด้านซ้ายนี่ก็เหมือนกับด้านขวานะครับล้อมงล้อแม็กนี่สวยๆนะครับไม่มีรอยเบียดแน่นอนนะครับยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนี่แผงประตูสวยนะครับนี่นะไม่มีรอยขีดข่วนนะครับแผงนวมต่างๆนี่แน่นๆนะครับนี่โครงสร้างต่างๆนี่โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนี่นะ สวยๆเลยนะครับอ่า รีบเลยรีบรีบเลยนะครับตรงนี้ อ่า สวยๆอ่ะ ดูนี่กันต่อนี่ฮะเห็นไหม นี่ก็เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมแผงประตูกิ๊บสวยงาม ครับ เอาง่ายๆว่าท่านผู้ชมออกไปนะไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วครับเติมน้ำมันขับขี่ได้เลยนะครับหล่อๆเลยตรงนี้ชอบสายสายลุยหน่อยก็ไปแต่งเป็นสไตล์ออฟโรดนะหรือว่าขับสี่ไปเลยนะครับสี่คูณสี่ไปเลยนะครับท่านผู้ชมอ่าตรงนี้นะ นี่มีหมดนะครับตรงนี้เห็นไหมมีหมดแล้วก็ตรงในกระจกเนี่ยในกระจกของข้างก็มีไฟด้วยนะครับตรงนี้อ่ะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรอบคันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะดูภายใต้ห้องเครื่องนะครับหรือว่าภายใต้ฝาโปรงหน้าแล้วว่าผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วมันจะมีชิ้นส่วนอะไรมันจะเป็นชิ้นส่วนอะไรเดิมไหมหัวลงหัวน็อตมันจะมีการถอดไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับ Ford Everest เนี่ยเขาจะไม่มีเหล็กค้ำฝาโปรงหน้านะครับเขาจะเป็นโช้คมาให้ตั้งแต่ออกจากศูนย์บริการเลยนะครับเห็นไหมนี่ หัวน็อตนี่ครับท่านผู้ชมนะไม่มีการขยับเลยนะครับฝาโปรงหน้านี่เดิมๆนะครับเดิมๆเลยโอ้โหแผ่นกันความร้อนนี่เป็นแผ่นกันความร้อนเดิมจากโรงงานนะครับคานต่างๆนะครับเป็นคานเดิมหมดเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โห เอาง่ายว่ามันเดิมสนิทเลยอ่ะดูสิเนี่ย เดิมสนิทเลยนะครับหัวนงหัวน็อตนี่กริบเลยนะครับไม่มีขยับแม้แต่ การขันหรือว่าขยับหัวน็อตเลยนี่โอ้โหสวยๆเลยนะ ชิ้นส่วนก็เป็นชิ้นส่วนอะไหล่เดิมนะครับนี่เห็นไหม มีมาตรฐานมอกอยู่ครบเห็นไหม โอ้โห ท่อคงท่อแคทก็อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเอาง่ายๆว่ารถคันนี้เป็นเครื่อง สองพันสอง นะครับนะมาด้วยแรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ตัวนี้เป็นเครื่อง Duratorq นะครับ นี่โอ้โหง่ายครับท่านผู้ชมนะ เอาง่ายใครที่กำลังมองหาเลยนะครับ อย่าช้านะครับ อย่าช้า ราคานี้นะครับมีคันนี้คันเดียวนะครับอ่าเป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมดูในห้องเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวผมไปพาท่านผู้ชมนะเข้าไปนั่งภายในห้องโดยสารแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามเข้าไปแล้วมันจะมี option อะไรบ้าง เข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไร ไปดูกันครับท่านผู้ชมครับ ผมเปิดมาเห็นภายในห้องโดยสารของ Ford Everest คันนี้นะครับ ภายในห้องโดยสารครับ จะเป็นเบาะหนังนะครับ โทนสีเบจนะครับ เห็นไหมเบาะหนังเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกปรับได้นะครับ ตรงนี้บอกเลยครบๆเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารเลยเนี่ยแล้วผมจะสตาร์ท อันนี้เป็นเสียงเครื่องเดิมๆนะครับ เสียงเครื่องเดิมๆเลยตรงนี้ อ่านี่เสียงเครื่องเดิมๆนะครับอ่ะ ลองฟังเสียงนะครับ อันนี้เป็นเสียงเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่มีการปรับแต่งท่อแน่นอนนะครับอ่าเรามาดูออปชันเลย ตรงพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยสีดำนะหุ้มด้วยหนังนะครับ ทรงสปอร์ตเห็นไหมท่านผู้ชมนะ ตรงพวงมาลัยก็มี multifunction traction control นะครับ พร้อม Adaptive Cruise Control ตรงนี้เลย สามารถรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้ตรงนี้นะครับอ่า การปัดน้ำฝนนะครับ เห็นไหมจะเป็น rain sensor แล้วนะครับ ไฟใหญ่หน้าก็เป็นไฟใหญ่หน้าออโต้แล้วนะครับท่านผู้ชมตรงนั้นตรงนี้อ่ะเรามาดูนี่ครับ ตัวนี้ครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ใช้งานมาโคตรน้อยเลย ห้าหมื่น นะครับ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น โอ้โห บอกเลยว่าใช้งานน้อยมากจริงๆนะครับนะเรามาดูเครื่องเล่นนะ เครื่องเล่นนี่เป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ สามารถรองรับ เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ได้ ซี ดี ได้นะครับ ดี วี ดี ได้นะครับ แล้วตรงที่เห็นที่หน้าจอเนี่ย คือเขาไว้ควบคุมแอร์นะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ปุ่มหรือว่าเปิดปิดแอร์จากตรงนี้นะครับ หน้าจอนะครับ ตรงนี้อ่ะสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพวกนับเข้าแขนช่องเก็บของต่างๆนะครับ เห็นไหมอ่า แล้วก็ที่วางแก้วมีมาให้ตรงนี้นะครับอ่า แล้วก็เกียร์เกียร์ออโต้นะครับแอร์ครับ เป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ ออโต้แล้วก็มีช่องเสียบ power outlet มาให้สองช่องนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้สองช่อง บอกเลยว่าครบๆเลยนะครับ ตรงแผงประตูก็จะมีที่วางแก้วต่างๆ มีมาครบนะครับอ่าผ้าหลังคานี่เป็นผ้าหลังคาสีดำพิเศษไปกว่านั้น ตัวนี้เป็นตัว Titanium Plus นะ หลังคาของเขาเป็นหลังคาซันรูฟนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม หลังคาซันรูฟนี่ ไม่ได้เปิดได้แค่ตอนเดียวนะครับ เปิดได้สองตอนเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหม อ่าเปิดได้สองตอนนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ท็อปสุดแล้วนะครับ ปิดก่อนเลย นี่ครับกำลังปิดนะมันจะเป็นสองขยักนะครับสองขยักนี่แล้วกดปิดรอบนะครับนี่ฮะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับอ่า ม่านบังแดดนี่มีไฟมีกระจกให้ซ้ายขวา เอาง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โหครบครันออปชั่นเต็มนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปนั่งห้องโดยสารแถวที่สองแถวที่สามนะครับว่าเข้าไปแล้วมีออปชั่นอะไรบ้างเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไร ไปดูกันนะครับห้องโดยสารแถวที่สองนะครับท่านผู้ชมนะเบาะของเขาก็เลื่อนได้แบบ Fortuner เลยนี่เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แบบ Fortuner เลยตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นมานั่งภายในห้องโดยสารก่อนนี่ โอ้ ขึ้นง่ายนะครับเข้ามานั่งแล้วนะครับผมบอกเลยว่าแตกต่างกับ Fortuner แตกต่างกับ Pajero เอาง่ายว่าเข้ามานั่งแล้วมันรู้สึกสบายอ่ะเอาง่ายไม่รู้สึกว่าอึดอัดมันแตกต่างกับสองรุ่นนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ภายในเข้ามานั่งแล้วนะครับ โอ้อากว้างขวางมากเลยท่านผู้ชมนะเข้ามาแล้วเอาง่ายว่าสบายนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพนักงานแขนมาให้นะครับที่วางแก้วต่างๆมีมาให้นะครับตรงนี้นะครับ อ่าฮะแล้วก็ที่วางแก้วตรงแผงประตู ซองเก็บเอกสารมีมาให้นะครับตรงด้านหลังนะฮะตรงนี้เขาก็มีตู้แอร์นะครับตู้แอร์อีกตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ตู้แอร์มีเปิดปิดได้ทั้งหมดตรงเลยนะครับตรงนี้ พัดลมเร่งความเย็นนะครับตรงนี้อ่า อันนี้เห็นไหม เราจะปรับได้เลยว่า จะให้แอร์ตกลงไหนนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมโอ้โหครบครบเลยนี่ไฟนะครับแปลงไฟไฟรถยนต์เป็นไฟบ้านเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ช่องเสียบ power outlet นะครับสิบสองโวลต์นะครับโอ้โห ออปชั่นนี่เต็มนะครับเต็มเลยครับแอร์แอร์สามแถวเลยครับตรงนี้โอ้โห ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งห้องโดยสารแถวที่สามให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า เข้าไปแล้วจะรู้สึกยังไงครับของ Ford Everest คันนี้นะครับนี่ครับการพับเบาะเข้ามานะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเบาะมันจะง้างมาพับมาด้านหน้าแล้วก็สไลด์มาด้านหน้าเท่านั้นครับเนี่ยมันจะกระดกไม่ได้ นี่ครับขึ้นมานะครับ เข้ามาแล้วมันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับขึ้นง่ายนะครับ headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือนะครับท่านผู้ชมนะเอาไงว่าตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับไม่รู้สึกอึดอัดนะครับท่านผู้ชมอันนี้มันจะเป็นหลังตรงในลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชมนะมันไม่สามารถปรับเอนให้มากไปกว่านี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูช่วงล่างว่าช่วงล่างของรถปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมันจะพร้อมใช้ขนาดไหนแล้วก็จะพาท่านผู้ชมไป test drive นะว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ขนาดไหนไปไปดูกันครับมาเดี๋ยวมาดูช่วงล่างด้านหลังกันนะครับก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไป test drive นะครับนะมาดูกันช่วงล่างด้านหลังเนี่ยของ Ford Everest เนี่ยก็จะมีโช้คนะครับโช้คกระบอกโช้คใหญ่ๆเลยนะครับนี่ไม่รั่วไม่ซึมนะครับอ่า standard นะสปริงนะครับใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะด้านหลังก็มีชุดกันโคลงมาให้ตรงนี้นะครับอ่ะ แล้วก็มาพร้อมกับลูกหมากกันโคลงนี่ครับผมบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับไม่รั่วไม่ซึมโช้คนี่ก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานมีชุด camber มาให้ด้วยนะครับนี่ ซับแรงกระแทกนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าอะไหล่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย มันเป็น ตัวช่วยซับแรงกันกระแทกของรถคันนี้ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนะบอกเลยช่วงล่างดีแน่นอนนะครับมาดูช่วงล่างด้านหน้ากันช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยผมก็ให้ท่านผู้ชมดูบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่างนะครับนี่บูชปีกนกล่างนี่ไม่ฉีกไม่ขาดนะบูชปีกนกบนต่างๆนี่อยู่สภาพที่พร้อมใช้งานนะลูกหมากต่างๆอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับด้านหน้านี้ก็มีชุดเหล็กกันโคลงมาให้นี่อ่ะชุดเหล็กกันโคลงนี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ฉีกไม่ขาดโช้คนี่ก็เป็นโช้คเดิม standard ไม่รั่วไม่ซึมสปริงก็เป็นสปริงเดิมนะครับท่านผู้ชมไม่ล้าแน่นอนนะครับไม่มีการตัดสปริงนะไม่มีการตัดโช้คแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะดูง่ายๆเลยตรงนี้อ่ะ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมนะครับผมพาท่านผู้ชมดูช่วงล่างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive นะครับดูซิว่าช่วงล่างของ Ford Everest ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้จะดีขนาดไหนไปดูกันครับท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมดูช่วงล่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม test drive ดูสมรรถนะช่วงล่างแล้วก็เครื่องเกียร์ของรถ Ford Everest สองจุดสอง นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าคันนี้ว่าเครื่องเกียร์จะเป็นอย่างไรช่วงล่างจะดีขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่เดี๋ยวผมจะโดดขอบสะพานนะครับนี่อันนี้ผมปล่อยมือนะครับไม่ดึงซ้ายดึงขวานะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะโดดเลย นี่ผมโดดมาแล้วนะครับไม่มีการดึงซ้ายดึงขวานะครับเครื่องเกียร์นี้นะครับทุกจังหวะนะครับผมบอกเลยว่าไม่กระตุกนะฮะการเปลี่ยนเกียร์นี่ดีสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมรอบเครื่องนี่ก็ปกติไม่มีการสวิงแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่ผมอยากให้ทุกคนเลือกซื้ออ่าเดี๋ยวเราไปฟังราคาดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะ Ford Everest นะครับ สองจุดสอง Titanium นะครับพัดปี สองพันสิบเจ็ด มาขายเท่าไหร่ไปฟังราคากัน ครับท่านผู้ชมนะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนที่ผมเอา Ford Everest นะครับ สองจุดสอง Titanium Plus นะครับ สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเจ็ด สีดำคันนี้มานำเสนอนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานทุกจุดนะครับท่านผู้ชมนะเครื่องเกียร์ช่วงล่างสภาพสีสภาพภายในให้เต็มร้อยเลยอ่าเรามาฟังราคากันอีกรอบนะครับว่าวันนี้ผมจะเอามาขายเท่าไหร่วันนี้ผมมาขายในราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นออกรถคันนี้ฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ หมื่นสี่พัน นะครับท่านผู้ชมนะคิดจะออกรถคิดถึงอาร์ตบิ๊กค่ะ ยังไงก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนดีๆอ่ะมานำเสนออีกวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.